สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาผสม ผสมสารนะคะ ผสมปุ๋ยที่จะเร่งให้มะม่วงเราออกดอกนอกฤดูนะคะ
สิบสาม
ตัวแรกนะคะ ผสมสารเนาะตัวแรกคือปุ๋ยสิบสามสุด สิบสามศูนย์สี่สิบหกนะคะเพื่อนๆตัวแรกนะ อ่าตัวที่สองก็เป็น
อืม
อันนี้สิบสามศูนย์สี่สิบหกนะใส่ไปเลยนะคะ เพราะบางคนถามว่าใช้อะไรเนาะ บางคนถามว่าใช้อะไรตอนนี้เราก็มาให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่า สิบสามศูนย์สี่สิบหกอ่าไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปตัวที่สองนะคะเป็นไทโอยูเรีย
ครึ่งโลซ้ำซ้ำ
นี่เราซ้ำนะคะรอบสองนะคะถ้ารอบแรกใส่หนึ่งกิโลไปเลย อันนี้เราดึงรอบสองเราจะใส่เพียงครึ่งกิโลนะคะ คือการดึงดึงช่อมะม่วงนะเราจะดึงรอบแรกรอบสองนะคะห่างกันประมาณสิบวันนะคะเพื่อนๆ เพื่อกระตุ้นให้เขาออกดอกนะตอนนี้เราฉีด ฉีดพ่นรอบสองนะคะ ต่อไปเป็นสารไทโอยูเรีย ครึ่งกิโล เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะคะเพื่อนๆอ่ามาใส่ด้านนี้เลยนะคะอันนี้เป็น ก็เรียกว่าเป็นบรมอาจารย์การทำมะม่วงนอกฤดูนะคะใครก็ มาหาเขาแล้วก็มาให้เขาฉีดพ่นให้นะคะ
นะ
อ้าวนี้ครึ่งกิโล สารไทโอยูเรียนะคะตัวนี้ก็จะไปกระตุ้น กระตุ้นให้ออกดอกออกผลยิ่งขึ้นนะคะไทโอยูเรียนะคะ เอาตัวที่สาม นี้รอบสองเราจะใส่ถุงอ่าถังละครึ่งกิโลถ้ารอบแรกนี่ใส่หนึ่งกิโลเลยไปเลยนะคะเพื่อนๆต่อไปตัวที่สามสาหร่าย สาหร่ายนี่กระตุ้นให้เกิดการแตกแตกยอดแตกดอกนะคะ สาหร่ายทะเล อ่าสาหร่ายนะคะเพื่อนๆลองมาดูสาหร่าย
แต่เท่าไหร่สองร้อย
สาหร่ายหนึ่งร้อยใช่ไหมรอบสอง
สองสอง สอง
สาหร่ายแค่หนึ่งฝาก็คือหนึ่งร้อยนะคะ
สอง สองร้อย
อ่ะสองร้อยโทษทีสาหร่ายสองร้อย สองฝานะคะเพื่อนๆนี่ให้ดูกันชัดๆเลย ฝาละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่สองเลยนะคะใส่สองฝาเลย ใส่สองฝา อ่าสาหร่ายนี่ก็เป็นปุ๋ยของพืชนะคะ ใส่สองฝาต่อมา
ยายายา
ยาอาแบอาบาแมกน้ำข้น
ได้ได้
อาบาแมกนี่จะเป็นยากำจัดแมลงนะคะเพื่อนๆเราต้องใช้เนาะ ใช้กำ
กันไปเลยกันกัน
ใช้กำจัดแมลงกันไปเลยเพราะถ้าเราไม่ใช้ส่วนข้างเคียงเขาใช้นะคะแมลงก็ จะมารุมกัดกินมะม่วงเราเนาะ
เอาเอาเอาแม็กเดนนี่สองร้อย
อาบาแมกสองร้อยนะคะสองร้อยมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ
นี่
สองร้อยนะคะ
อ้าวแล้วก็กวน
แล้วก็กวนนะคะคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้สูตร สูตรในการดึงช่อดึงยอดมะม่วงดึงดอกมะม่วงให้ออกนอกฤดูนะคะ กวนให้เข้ากันนะคะเราผสมแบบนี้นะเพื่อนๆการจะดึงดอกมะม่วงดึงช่อเนี่ยเพื่อนๆต้องราดสารมะม่วงก่อนนะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วราดสารมะม่วงก่อน แล้วใบมะม่วงก็ต้องพร้อมนะคะเป็นสีเขียวพรึบอย่างนี้เลย ให้เป็นสีเขียวพรึบนะคะเพื่อนๆสีเขียวเข้ม
เรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้เราผสมไปแล้วนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยนะคะเป็นอาหารของพืชนะคะ นี่เราผสมไปแล้ว ถังนี้สองร้อยลิตรนะคะเพื่อนๆสองร้อยลิตร การฉีดก็ดูให้เปียกชุ่มนะเพื่อนๆนะให้เปียกชุ่มนะคะ นี่ผสมไปอีกรอบนี้เราจะพ่นห้าลิตรนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นห้าลิตรเลย
ห้าล็อกห้าถัง
เอ้ยไม่ใช่ห้าลิตรห้าถังใหญ่โทษทีห้าถังใหญ่ถังละสองร้อยมิลลิลิตร ห้าถังใหญ่ไม่ใช่ห้าลิตรนะคะเพื่อนๆพ่นให้เปียกชุ่มเลยนะให้ใบเปียกชุ่มเลย นะคะ การผสมยานี่ก็เพื่อนๆอย่าลืมก็แล้วกันต้องมีสติ เดี๋ยวลืมเพราะมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ ใครที่จะทำมะม่วงนอกฤดูนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปดูคลิป คลิปต้นๆที่ว่าพี่ทำไว้เนาะ ทำไว้เยอะมากเลยเกี่ยวกับการทำมะม่วงนอกฤดูนะคะตอนนี้เรามาดึงซ้ำดึงรอบสองให้ออกช่อนะคะเพื่อนๆดึงรอบสองให้ออกช่อ อันไหนผสมแล้วจำได้ไหมเนี่ย
ได้
ต้องมีสตินะคะเดี๋ยวจะลืม อันนี้เป็นอะไรนะเป็นสาหร่ายใช่ไหม
เอามาแม็กสลายใส่ไปแล้ว
อาอาบาแมกอาบาแมก จำได้นะ
อืมแต่เนี่ยก็ผมปิด
ไม่หลงไม่ลืมนะ
ปิดฝาไปแล้วนะ
เออนะ
อืมอืมไอ้แนวที่เอาขึ้นเอาเอาใส่ก่อนไงแล้วก็ปิดฝาไปแล้ว
อ่าอ่าโอ้เก่งมากเลย
ไงไงก็งงเลย
เก่งมากเลยคนผสมยาเก่งมากเลย ถ้าไม่งั้นเป็นเราก็ลืมไปแล้ว
ไง
ผสมสูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลยเนาะ สูตรนี้เลยแน่นอนเลยของเขานะ แล้วเหลืออะไรอีกคะเฮีย
ยังเหลือก็ไอ้ ไทโอกับไอ้สิบสาม
ไทโอกับสาร ไทโอยูเรียกับปุ๋ยสิบสามศูนย์สี่สิบหกนะคะเห็นไหมเน้นหนักตัวหลังตัวหลังก็คือจะช่วยในการออกช่อติดลูกติดผลนะคะ สิบสามศูนย์สี่สิบหก วันนี้เรามาดูการผสมสูตรนี้เลย สูตรนี้เลยนะคะ การที่มะม่วงจะออกช่อออกดอกเนี่ยเราก็มาลุ้นนะคะ บางทีก็จะเป็น ก็จะเป็นยอดบางทีก็เป็นช่อนะเพื่อนๆนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครไม่ออกนอกฤดูก็เป็นมะม่วงตามฤดูกาลแต่ว่า ผลผลิตมะม่วงตามฤดูกาลราคาก็จะถูก ราคาถูกเยอะเลยนะคะ อย่างมะม่วงนอกฤดูในกิโลละประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะ
ยี่สิบสาม
ตอนนี้ฟ้าลั่นกิโลละยี่สิบสามบาทแล้วเนาะเพื่อนๆอ่ะ นอกฤดูก็จะแพงนะคะ ถ้าในฤดูก็จะถูกหน่อย อันนี้สารไทโอใช่ไหม สารไทโอยูเรียรอบสองใช้ครึ่งกิโล ไทโอยูเรีย ปุ๋ยรอบสองใช้หนึ่งกิโลนะคะถ้ารอบแรกในอย่างละหนึ่งกิโลเลยนะ อันนี้เป็นอะไรเป็นปุ๋ย
สิบสาม
สูตรสิบสามศูนย์สี่สิบหกนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้เลยของเขาแน่นอนนะเพื่อนๆ
ทาให้มะม่วงไม่โทรม
ค่ะ จะบำรุงมะม่วงไม่ให้โทรมด้วยนะคะบำรุงทั้ง ทั้งใบนะคะเนาะทั้งใบ ทั้งยอดแล้วก็ให้แตกให้แตกให้ติด ให้ติดช่อนะคะให้มีช่อและติดลูกติดผลนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราพ่นห้าถังใหญ่ อ่าเหลืออะไรอีก สิบสามศูนย์สี่สิบหกอย่าลืม ถ้าเป็นเราสงสัยจำไม่ได้แล้วอะไรผสมบ้างอะไร
ก็
ไม่ผสม
ต้องเลี้ยงไง
โอ้เก่งมากๆเลย เหมือนคุณหมอเลยเนาะผสมยาเนาะ สิบสามศูนย์สี่สิบหก ค่ะตอนนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็จะกวนนะคะเพื่อนๆกวนเหมือนเดิม อันนี้บอกรายละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเอาไปใช้ดูนะคะ ไม่หวงสูตรนะสูตรนี้ไม่หวงสูตรนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงาน ทางช่อง YouTube นะคะช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel channel นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ